สวัสดีครับ นี่เจอช่างแมวครับ นี่ก็เอาโทรศัพท์ SAMSUNG นะครับ A71 5G นะครับ มา สอบถามที่ SAMSUNG แล้วนะครับ ปรากฏว่าหน้าจอนี้ไม่ได้นะครับ มีปัญหานะครับ ใช้ในที่แสงมากไม่ได้นะครับ แสงมากนี่จะสแกนไม่ได้ เปิดครั้งแรกต้องใช้รหัสผ่านก่อน ถ้าแสงอย่างเงี้ย นี่เซนทรัลพระราม2เนี่ยจะใช้ได้นะครับอันนี้จะใช้ได้ที่มืดไม่ได้นะครับ สอบถามทางบริษัทแล้วไม่ได้นะครับ โอเคนี่เดี๋ยวช่างแมวก็ไหนๆมาแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะมา test เน็ตกันนะครับ เดี๋ยวนะ เปิด เราจะมา test เน็ต 5G ดูนะครับ เราตามหาคลื่น 5G ก่อน ตอนนี้ 4G บวกอยู่ เราจะมา test speed กันนะว่าได้เท่าไหร่นะครับ โอเคเดี๋ยวช่างแมวต้องเดินหน่อย เดินหาคลื่นสัญญาณนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวมาดู ตรงนี้นะครับ จะอยู่ข้างๆ นี่ AIS พระราม2นะครับ ศูนย์บริการของ SAMSUNG จะอยู่นี่นะครับ A71 จะอยู่ใกล้ๆร้านกาแฟนะครับ จะอยู่ใกล้ๆร้านกาแฟอเมซอน นี่นะครับ SAMSUNG นะครับ เดี๋ยวช่างแมวก็จะเดินหาคลื่นนิดนึงนะครับ 4G อยู่จุดนี้นะครับ เจอสัญญาณ 5G แล้วนะครับ นี่นะ เดี๋ยวช่างแมวจะมา ล็อกไปแล้วเจอ 5G ขึ้นแป๊บเดียวหายไปแล้ว หายากจังวะ จุดนี้นะครับ ต้องอยู่จุดนี้เลยแป๊บหนึ่ง โอเคครับนี่กดเข้า กดล็อกเครื่องนะครับ speed 5G นะ AIS ดูซิขึ้นเท่าไหร่นะครับ เล็งดูกัน 5G นะครับ ขึ้นลงลงอยู่ 5G ตรงที่เขาจับได้ 5G จริงๆนะครับ เริ่มทำการทดสอบนะครับ ที่เซนทรัลพระราม2นะครับ ต้องเดินหาสัญญาณนิดนึงนะครับ5G 100 ตอนนี้ที่ได้นะครับ ดาวน์โหลด 190 กว่านะครับเมื่อกี้ อัปโหลด 60 นะครับ เท่าที่เห็นนะครับ ดาวน์โหลด 154 อัปโหลด 49.7 เอ้ย .17 นะครับ เดี๋ยว test อีกรอบนะครับ เดี๋ยวมือใช่ไหม test รอบ2นะครับ ขึ้นเกือบ200อยู่นะ190 180ตัวนี้ดาวน์โหลดนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาที่188นะครับ อัปโหลดเมื่อกี้ดาวน์โหลด ชอบเป็นหน้าจอ โอเคอยู่ที่ 59.27 นะครับอยู่ตรงลานโล่งตรงนี้นะครับ ของเซ็นทรัลพระราม2นะครับโอเค แล้วก็การปิดเครื่องนะครับ มาสอบถามแล้วนะครับปิดเครื่อง รุ่นนี้นะครับ ให้ปิดตรงนี้นะครับจะมี ให้ปิดตรงนี้ ปุ่ม power ปิดตรงนี้นะครับ ปิดตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ เราเลือกปิดไปนะถ้าจะปิด ไม่ปิดก็กดกลับอีกทีหนึ่งจะมีตั้งนะครับ ตั้งหน้าเครื่องให้ปิดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มด้านข้างนี้นะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับตรงนี้ เดี๋ยว ไปที่การตั้งค่าชั้นสูงนะครับ นี่มันคุณสมบัติชั้นสูงนี่นะครับน่าจะใช่ เดี๋ยวนะ เข้าตัวนี้หรือเปล่าเนี่ยนะ อ๋อปุ่มด้านข้างนะครับ ปุ่มด้านข้างเนี่ยจะมีเลือก ว่าจะเป็น บล็อกบอยหรือว่าเมนู ปิดเปิดเครื่องตัวนี้นะครับ ให้เลือกตัวนี้ ปิดแล้วนะ อ๋อให้กดค้างไว้นะครับ เลือกปุ่มด้านข้างนะครับให้กดนี้ ล็อกอีกแล้ว เซ็งมันแล้วกัน กดล็อกแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ให้พิมพ์ว่าปิดเครื่องนะครับตรงนี้ ตรง search หานะครับค้นหา ปิดเครื่อง ที่ปิดเครื่องโทรศัพท์ ก็เลือกมา จะมาเข้าเมนูนี้เหมือนกันนะครับ ไอ้นี่จะเป็นตั้ง ปิดด้านบนแต่เราเลือกนี่ แล้วก็กดปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม ปิดเปิดเนี่ยค้างไว้ เนี่ยเขาก็จะให้ย้ำว่าต้องการปิดเปิดปุ่มด้านข้างนี้นะครับ ก็ยืนยันไปแล้วก็ ปิดไหมก็ปิดไป จากที่ปิดเปิดไม่ได้นะครับ ก็จะปิดเปิดได้ อันนี้เปิดครับ Samsung Galaxy A71a 5G นะครับ ก็จะปิดเปิดได้ปกตินะครับ ตอนนี้ครับ อังคารนะครับ14 กรกฎาคมนะครับ ตอนนี้ก็จะปิดเปิดเครื่องนี้ได้ หรือปิดเปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันปิดตัวนี้ก็เปิดปิดไปถ้าจะปิดนะครับ เปิดได้2ที่นะฮะในการตั้ง แต่ตัวนี้ไม่ต้องตั้งนะครับเขามีให้เลย ก็ลองดูนะครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ ไอ้สแกนหน้าจอ Samsung ก็มีปัญหานะครับเข้า ใช้ที่มืดไม่ได้นะครับของ Samsung Galaxy A71a นะครับ 5G นะครับ ยังไงก็เพราะว่ามาสอบถามที่ศูนย์แล้วไม่ได้นะครับ จะไม่เหมือน vivo นะครับ vivo ใช้ได้นะครับ มืดๆก็ใช้ได้อันนี้มืดๆไม่ได้นะครับเขายืนยันมาแล้วนะครับ ยังไงก็คงจะต้องปรับปรุงแก้ไขกันอีกทีนะครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ